สวัสดีครับ และนี่คือ One Man Ride เปลี่ยนที่กินข้าวนะครับ โดยในการเปลี่ยนที่กินข้าวครั้งนี้เนี่ย ผมจะไปกินข้าวที่ไหน เดี๋ยวเราไปดูการเดินทางภายในคลิปนี้เลยนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยส่วนใหญ่ภาพที่เห็นออกมาก็จะเป็นวิวแล้วก็บรรยากาศข้างทางในการที่ผมเดินทางนะไปหาที่กินข้าวสักที่หนึ่งนะครับ บรรยากาศดีๆ วิวสวยๆนะครับ ก็คราวที่แล้วนะครับ ผมก็ได้ไปนั่งกินข้าวนะครับที่เขาหลวงอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับ โดยไปกับพี่ๆกลุ่ม Enduro นะครับผมงามไส้ราชบุรีและพี่ๆนะครับ กลุ่ม Enduro อิดโรย Enduro จากจังหวัดนครปฐมนะครับ ก็สนุกมากๆครับสำหรับทริปนั้นแล้วก็บอกได้เลยว่าที่เขาหลวงเนี่ยวิวสวยมากๆ และในที่ที่ผมจะไปในวันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าวิวสวยไม่แพ้กันครับ โดยมุมมองของวิวที่ต้องบอก spoil ก่อนเลยว่าเป็นมุมมองแบบมุมสูงนะครับ มองเห็นทิวเขานั่งดูท้องฟ้านะครับ บรรยากาศแบบหมุนรอบตัวดูวิวแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลย จะเป็นที่ไหน เดี๋ยวเราไปติดตามดูในการเดินทางครั้งนี้กันนะครับสำหรับใครนะครับที่เห็นทางเข้าเนี่ยก็จะอ๋อไปนั่งกินข้าวที่แกรนด์แคนยอนราชบุรีนะครับ ก็ด้วยความที่ผมมาสถานที่นี้บ่อยเนื่องจากว่าหนึ่งวิวดีวิวสวยก็ใกล้บ้าน แต่ว่าในมุมมองที่ผมขึ้นไปเนี่ยครับผมจะไม่ได้มาแบบนั่งกินข้าวที่ลานข้างล่างอย่างนี้ แต่ว่าเราจะไปกินบนแบบบนยอดนะครับผมเนี่ยครับทางด้านขวามือเนี่ยที่แพนไปนะที่เป็นหน้าผาหินเนี่ยแหละครับที่ผมจะขึ้นไปนั่งกินข้าวบนนั้นนะครับ ไปดูบรรยากาศแบบ Bird Eye View นี่เดี๋ยวบนยอดเขานี้เลย เนี่ยครับวิวที่ผมนั่งกินข้าวไปนะครับ แล้วก็ชมบรรยากาศไป ก็หลังจากที่เรากินข้าวกันเสร็จแล้วเนี่ย แล้วก็นั่งชมวิวด้านหน้ากันมาสักพักหนึ่งเนี่ย ผมก็ได้ไปขี่รถนะครับ เพื่อชมวิวบริเวณรอบๆนะครับ วนดูนะฮะ ด้านล่างของแกรนด์แคนยอน วิวภูเขาด้านหลัง ต้องบอกว่าวิวแบบ สามร้อยหกสิบ องศาด้านบนนี้เนี่ยคุ้มค่าเหนื่อยจริงๆ ที่ผมแบบดันด้นขึ้นมานั่งบนนี้อีกครั้งต้องบอกว่าการมาคราวนี้เนี่ยสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือทางที่เราขึ้นมาครับ เนื่องจากว่าฤดูนี้เป็นฤดูฝนนะนะ ทางก็จะมีการกัดเซาะของน้ำทำให้ขึ้นมาได้ยากสักนิดนึง แต่ก็มีพี่ๆ Enduro ท้องถิ่นเนี่ยเขาเปิดลายไว้ให้เราละ ก็สำหรับใครที่เดินขึ้นมานะครับ ถ้าไม่มีรถประเภทแบบว่าเออเป็น adventure หรือว่าเป็น Enduro หรือรถวิบากเนี่ย ผมแนะนำว่าเดินขึ้นมาชมก็ได้ ต้องบอกว่าข้างบนนี้เนี่ยคุ้มค่าเหนื่อยสำหรับคนที่เดินหรือขี่รถขึ้นมาจริงๆครับ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวตอนลงเนี่ยเดี๋ยวเราจะเห็นแล้วว่าสภาพร่องเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ และเราก็มาถึงทางขึ้นและทางลงในทางเดียวกันแล้วนะครับ ก็ ร่องด้านหน้าที่เราเห็นเนี่ยครับ ถ้าเป็นร่องน้ำลึกๆทางด้านขวาเนี่ยคือร่องที่ผมจะลงในคราวนี้ แต่ว่าตอนที่ผมขึ้นนะครับ เพื่อนจะเห็นว่ามีรอยล้อจากทางด้านซ้าย ต้องบอกว่านี่เป็นลายที่พี่ๆ Enduro นะครับผม เอ่อ ของ กลุ่มทางจอมบึงครับ มาเปิดเอาไว้ ก็น่าจะเป็นกลุ่มพี่ๆพลังแรดนะครับ มาเปิดไว้ก็ตอนนั้นที่ขึ้นมาเนี่ยยังไม่มีร่องน้ำเลย แต่ว่าด้วยความเป็นหน้าฝนนะครับ ตอนนี้ก็มีร่องน้ำมาขวางลายแล้ว ใครที่จะเอารถผ่านตรงนี้ต้องบอกว่าต้องมีทักษะในระดับหนึ่งเลย น่าจะผ่านตรงนี้ไปได้นะครับ ส่วนใครที่อยากขึ้นไปดูบนนี้ ช่วงก่อนตรงนี้ครับจะมีลานอยู่นิดนึง ถ้ามันยากไปก็จอดรถตรงลานนั้น แล้วก็ เดินขึ้นมาชมได้ครับ ต้องบอกว่าข้างบนเนี่ยคุ้มค่าเหนื่อยกับทุกคนที่ไม่ว่าจะเอารถมาหรือว่า เดินเท้าขึ้นมาก็คุ้มค่าจริงๆครับ กับวิวแบบ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ด้านบนนะครับ กับเทือกเขาตะนาวศรีแล้วก็ท้องฟ้ากว้างๆแบบนี้นะครับ และตรงนี้นะครับก็คือลานที่ผมพูดถึงนะครับ ใครที่เอารถขึ้นมาถึงตรงนี้ได้ ถ้าเกิดเห็นอุปสรรคด้านหน้าดูแล้วเนี่ย เราขึ้นไม่ได้ก็จอดรถตรงนี้นะครับ แล้วก็เดินขึ้นไปด้านบนนะครับผม แล้วก็ฝากไว้ด้วยครับกับเปลี่ยนที่กินข้าวนะครับ แล้วก็มาติดตามกันว่าในคราวหน้าเนี่ยผมจะไปกินข้าวที่ไหนนะครับ แล้วก็ว่างๆเราไปเปลี่ยนที่กินข้าวด้วยกันนะครับ